สวัสดีครับ ผมบีนะครับ จากช่อง Beeyond Channel ฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปย้อนดูโพสต์เก่าของตัวเองนะครับ ทั้งใน Facebook ส่วนตัว แล้วก็แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ มาดูวิธีทำกันเลยครับ ไป ยังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook Beeyond Channel ให้ด้วยนะครับ และจะมีคลิปดีๆ มีประโยชน์แบบเนี้ยนำมาเสิร์ฟมาให้กันเป็นประจำแน่นอนครับ การย้อนดูโพสต์เก่าๆในอดีตของเราเนี่ยนะครับ ของ Facebook ส่วนตัวกับของ Facebook Fanpage เนี่ยเราจะใช้แอปคนละตัวกันนะฮะ Facebook ส่วนตัวเราก็จะใช้แอป Facebook ปกติในการดูนะฮะ ส่วนถ้าเป็นแฟนเพจ Facebook เนี่ยเราจะใช้แอปตัวนี้นะครับ เป็นตัวจัดการเพจเข้าไปดูกันอ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เปิดมือถือขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปของ Facebook ตามปกตินะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกไปที่ตรงรูปภาพโปรไฟล์เรานะครับ เราจะเข้ามาหน้า Facebook ส่วนตัวของเรานะให้เราเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาตรงที่เราโพสต์นะฮะจะสังเกตว่าตรงบนขวาเนี่ยมันจะมี ตัวขีดขีดกลมๆอยู่ก็เรียกว่าตัวกรองนะฮะแล้วก็ตัวฟันเฟืองให้เราเอานิ้วไปจิ้มที่ตัวกรองนะครับ จากนั้นมันก็จะมีฟิลเตอร์ขึ้นมาทางด้านล่างนะครับไอ้ตรงนี้แหละครับเราสามารถที่จะเลือกวันเวลาในปฏิทินนะครับ เพื่อที่จะให้โพสต์เก่าๆในอดีตของเราเนี่ยโชว์ขึ้นมานะฮะอันดับแรกเลยนะครับ ตรงที่ไปที่ตรงนี้ก็คือปฏิทินนะครับ ให้เราเลือกตรงที่มันมีคำว่าวันนี้นะครับ ปุ๊บ อ่ามันก็จะขึ้นปฏิทินขึ้นมา ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกโพสต์ในอดีตที่เราต้องการจะดูได้เลยนะฮะก็สามารถที่จะกดย้อนดูวันได้นะครับ วันที่สี่ วันที่สาม วันที่สอง วันที่หนึ่งนะฮะหรือว่าจะย้อนไปเป็นเดือนก็ได้นะครับ ให้เอานิ้วมาจิ้มที่ตรงนี้นะครับปุ๊บ มันก็จะเลื่อนเป็นเดือนเก่าๆโชว์มานะฮะถ้าเราอยากจะย้อนดูโพสต์เก่าๆเป็นปีๆเราก็ต้องจิ้มจิ้มเข้าไปแบบนี้นะฮะ มันมันจะไม่มีเป็น list ให้เลือกนะฮะปกติเนี่ย <laughs> มันจะสมมุติว่านิ้วไปจิ้มตรงกรกฎาเนี่ยมันปกติมันจะมี list ให้เลือกนะฮะถ้าถ้าปกติที่เคยเห็นนะแต่นี่มันไม่มีนะฮะเราถ้าเราอยากดูไกลๆเนี่ยเราก็ต้องกดเนี่ยกดไปเรื่อยๆปุ๊บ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 สมมติผมดูธันวาสองพันสิบแปดแล้วกันนะครับ ธันวาสองพันสิบแปดเนี่ยผมเลือกดูวันคริสต์มาสแล้วกันวันที่ยี่สิบห้าธันวาสองพันสิบแปดอันนี้ย้อนไปก็เกือบสองปีนะฮะ ปุ๊บอ่าพอเลือกวันที่ยี่สิบห้าปุ๊บให้เรามาเลือกที่ตกลงนะฮะ โอเคจากนั้นเนี่ยเราก็เอานิ้วไปจิ้มที่ตรงเรียบร้อยนะฮะ อ่าแล้วเราก็ลองเลื่อนลงมาดูซิ อ่าอันนี้นะครับคือโพสต์เก่าเห็นไหมฮะวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันสิบแปด มันก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาที่เราเลือกนะครับแล้วก็ย้อนไปเรื่อยๆนะครับเราถ้าเราเลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นโพสต์เก่าๆนะฮะ อ่า เนี่ยนะครับก็สามารถดูได้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะแชร์อะไรได้ปกติเลยนะครับอ่าอันนี้คือวิธีการดูโพสต์เก่าๆใน Facebook ส่วนตัวนะฮะก็ไม่ยากเลยนะฮะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปดูโพสต์ในอดีตของแฟนเพจ Facebook กันนะ การจะเข้าไปดูโพสต์เก่าๆในอดีตของแฟนเพจ Facebook นะครับเราต้องใช้ตัวแอปที่มีชื่อว่าตัวจัดการเพจนะฮะเนี่ยตัวที่เป็นธงสีส้มๆด้านบนเนี่ยนะฮะถ้าเผื่อว่าใครยังไม่มีก็ไปโหลดเอาจาก Play Store ได้นะครับเราเลือกเลยตัวจัดการเพจ อ่าพอเข้ามาหน้าแรกเพจของเรานะฮะเราก็เลือกเพจที่เราต้องการจะดูโพสต์ย้อนหลังนะครับโดยการไปเลือกที่ตรงซ้ายบนนี่นะครับที่มีรูปโปรไฟล์ของเพจอยู่ อ่าอันนี้ก็เป็นเพจทั้งหมดที่เราเป็นแอดมินนะฮะเราก็สามารถเลือกดูได้นะครับโอเคกรณีผมดูอันนี้แหละปีปิกคนข่าวการนะฮะ ต่อมานะครับให้เราเอาไปเลือกตรงนี้นะฮะด้านล่างขวาตรงที่เป็นรูปคล้ายๆรูปกระเป๋าเนี่ยนะฮะเราเลือกเข้าไป อ่าพอถึงหน้านี้ปุ๊บให้เราเลือกที่การตั้งค่าเลยนะฮะ อ่าพอเข้ามาการตั้งค่าปุ๊บให้เราสังเกตว่ามันจะมีคำว่าบันทึกกิจกรรมไอ้ตัวบันทึกกิจกรรมเนี่ยมันจะไม่ปรากฏในแอปของ Facebook นะฮะเราเลยต้องมาทำในตัวจัดการเพจเอาอ่าเราเลือกเข้าไปเลยบันทึกกิจกรรม อ่า บันทึกกิจกรรมก็หมายความว่ามันก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆที่เราทำกับเพจนะฮะไม่ว่าจะเป็นการโพสต์การคอมเมนต์การแชร์การกดไลค์อะไรแบบนี้นะฮะมันก็จะโชว์หมดเลยนะครับวันนี้ทำอะไรบ้างตอนเก้าโมงบีปิกได้แสดงความรู้สึกต่อความคิดเห็นของคนนี้นะแล้วก็ย้อนกลับไปของเมื่อวานของเมื่อวันซืนอะไรเงี้ยวันที่สาม อ่า มันก็จะย้อนไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะย้อนให้เห็นรายละเอียดสักไม่กี่วันนะฮะแล้วมันก็จะขึ้นแล้วว่าให้เราเลือกเป็นเดือนไปเลยนะครับว่าเราจะเลือกเดือนไหนของปีนี้นะครับแต่ถ้าอยากจะดูโพสต์เก่าๆย้อนหลังของปีที่แล้วอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นมาปีเป็นปี สองพันสิบเก้า เห็นไหมฮะด้านล่างสุดสมมุติว่าผมจะดูโพสต์เก่าๆของปี สองพันสิบเก้า แล้วกันนะฮะผมก็เลือกเลย สองพันสิบเก้า อ่าโหลดเสร็จแล้วพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะโชว์รายละเอียดนิดนึงนะฮะของ สามสิบเอ็ด ธันวา สามสิบ อะไรอย่างเงี้ยฮะ พอไล่ลงมาปุ๊บอ่าสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะเริ่มโชว์เป็นเดือนละเราก็เลือกเลยครับสมมุติว่าผมอยากจะดูโพสต์เก่าๆของเดือนอะไรดี ของเดือนมิถุนาแล้วกันนะฮะ สองพันสิบเก้า พอกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีละบีปิกคนเก่าการทำอะไรบ้างนะฮะ ก็สามารถจะย้อนดูได้ปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าผมเนี่ยบีปิกคนเก่าการได้โพสต์ในบีปิกอ่าผมก็ลองกดเข้าไปดู อ่ามันก็จะขึ้นแล้วนะครับ วันนั้นเนี่ยผมได้แชร์ข่าวของ Daily News สภาน้ำใจนะฮะเนี่ยฮะก็จะสามารถดูได้นะครับ หรือจะดูอ่าอีกสักอันนึงละกันนะฮะ อ่าอย่างเงี้ยบีปิ๊กคนข่าวการได้เพิ่มวิดีโอ มันก็จะโชว์โพสต์ที่เราเลือกของณเวลานั้นนะฮะ โอเคครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะฮะ อย่าลืมนะครับใช้แอป สอง ตัวนะครับ ใครที่อยากจะดูย้อนหลัง Facebook ส่วนตัวก็ไปแอป Facebook ปกติ แล้วก็ Facebook Fanpage ใช้ตัวแอปตัวจัดการเพจนะฮะ โอเคครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะนำคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้เดี๋ยวผมจะนำมาเสิร์ฟให้เป็นประจำนะฮะ โอเค งั้นลาไปก่อนนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ